บางครั้งนะครับ การซ่อมพัดลม ช่วงออกตัวพัดลมไม่มีแรงที่จะหมุน เราก็ดีใจครับ คิดว่าตัวนี้เสียแน่นอน ก็ซื้อมาเปลี่ยน พอเปลี่ยนแล้วอาการกลับเหมือนเดิม เกิดจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวเรามาดูครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาทำการวัดขดลวดมอเตอร์ การวัดจะบอกอะไรเราได้บ้าง และจะสามารถนำการวัดเนี่ยมาวิเคราะห์อาการเสียของพัดลมได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมก็คืออาการ C แห้ง หรือว่า C ไม่แห้งก็แล้วแต่ ตอนแรกเราก็จะเข้าใจว่าC มันแห้งเราก็ทำการเปลี่ยน แต่เผอิญว่าเปลี่ยนปุ๊บอาการก็ยังอยู่เหมือนเดิม ก็คือยังออกตัวไม่ได้หมุนตัวไม่ได้ เราจะมาทำการวัดหรือมาทำการวิเคราะห์จากพัดลมตัวนี้กัน ซึ่งตัวนี้เป็นขนาด 16 นิ้วท่านผู้ชมจะเป็นตัวอย่างในการวัด เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าโครงสร้างภายในของมันเนี่ยหรือว่าวงจรของมันเนี่ยมันทำงานอย่างไรทำไมเวลาเราเปลี่ยน C แล้ว ถึงไม่หาย ลักษณะโครงสร้างภายในนั่นเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะวาดวงจรขึ้นมาให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ก็จะมีขดลวดอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ชุด ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ชุดที่ 4โอเค ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ชุด ชุดแรกนะท่านผู้ชม ชุดนี้จะเป็นขดรัน หรือว่าขดหลักนั่นเอง ขดรันหรือว่าขดเมน ขดหลักก็ได้ ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ไฟ AC ครับท่านผู้ชมเป็นไฟ AC ก่อนที่จะเข้าขดรันนะครับท่านผู้ชมก็จะมีเทอร์โมฟิลอยู่หนึ่งตัว ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็จะต่อขึ้นมาเป็นคอนเดนเซอร์ ก็คือชุดนี้ อีกเส้นหนึ่งเป็นสายไฟนะครับเส้นหนึ่ง AC ก็มี L มี N สมมุตินะครับ L N แต่ว่าจริงก็ไม่มีขั้วจะผ่านมา ก็จะมี speed อยู่3 speed นี่ก็พร้อมที่จะกด ขดรัน หรือว่าขดหลัก ก็จะต่ออยู่ที่ speed ที่3 2 1 speed ที่2 speed ที่1โอเคครับ ลักษณะการทำงานของขดมอเตอร์พัดลมนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้ ทำไมถึง ขดแรกถึงเรียกว่าขด run ก็คือเป็นขดที่ กระแสไฟ ไหลผ่านมีความต้านทานน้อยที่สุดหรือว่าผ่านได้มากที่สุด ก็จะเป็นขดที่3คือความเร็วสูงสุดของพัดลมนี้เอง ส่วน เบอร์2เบอร์2นี้ ไฟก็จะผ่านได้น้อยลง เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าก็จะมีเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งก็คือเป็นขดโชค ซึ่งตัวนี้ ก็จะเป็น speed ที่2มีขด run แล้วก็มีผ่านโชคมาตัวหนึ่งกระแสก็จะไหลผ่านได้น้อยลงก็ทำให้ความช้าหรือว่าให้พัดลมเนี่ย หมุนช้าลงไปอีก ส่วนขดที่1ตัวนี้ก็ยิ่งหมุนช้าลงไปอีกเพราะว่า จะผ่านชุดโชคทั้งหมด1 2หรือว่าชุดปรับ speed นั่นเอง ส่วนตัว <coughs> หนึ่งเนี่ยก็จะต่อไปที่ชุด สตาร์ทหรือว่าชุด ให้มอเตอร์ออกตัวได้ โดยอีกฝั่งหนึ่งก็จะต่อ C ไว้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะต่อ ไปที่สายไฟ คุณผู้ชมอาจจะพอนึกภาพออกนะครับท่านผู้ชม หลักการทำงานของขดลวดก็จะประมาณนี้ สาเหตุที่เราเปลี่ยนคอนเดนเซอร์แล้ว มันไม่หาย ตอนแรกนะครับท่านผู้ชม อาการพัดลมก็คือ หมุนหมุนเอื่อยหรือว่าออกตัวไม่ได้ ไม่มีแรงออกตัวหรืออะไรประมาณนี้ เราก็เข้าใจว่าตัวเนี้ย ค่ามันแห้งแน่นอนจริงๆแล้วส่วนมากค่าก็จะแห้งจริง แต่พอ เรามาทำการเปลี่ยนครับท่านผู้ชม อาการก็จะกลับเหมือนเดิม หรือบางครั้งนะครับเราไม่มีเครื่องมือที่จะวัดว่าตัวนี้เสียหรือไม่เสียหรือว่าแห้งไม่แห้ง เราก็ต้อง คิดว่าตัวนี้เสียแน่นอน หรือว่าการซีแห้งแน่นอนทั้งที่ตัวนี้ยังไม่เสียนะท่านผู้ชม แล้วทำไมมันถึงไม่มีแรงออกตัวหรือว่าการทำงานของพัดลมมันทำงานไม่ได้ คุณผู้ชมสังเกตดูครับ จาก C ตัวเนี้ยมันจะผ่านขดลวดอยู่เส้นหนึ่ง ซึ่งชุดนี้เขาเรียกว่าชุดสตาร์ท ถ้าหากว่าชุดนี้ไม่ทำงาน ลักษณะการไม่ทำงานในที่นี้ มันก็หมายความว่า ชุดสตาร์ทเนี่ยต้องขาดแน่นอน เพราะว่าถ้าหากว่าขาดจุดหนึ่งนะท่านผู้ชมขาดส่วนไหนก็แล้วแต่ ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้แล้วแต่หรือว่าฝั่งตรงกลางแล้วแต่ ชุดสตาร์ทนี่ก็ไม่มีละ พอไม่มี ต่อให้ C ตัวนี้ไม่เสียท่านผู้ชม มันขาดไปแล้วต่อให้ C ตัวนี้ไม่เสีย มันก็ทำงานไม่ครบวงจรก็จะไม่มีแรงไปสตาร์ท ชุด ความแรงเบอร์1เบอร์2เบอร์3ได้นี่คือสาเหตุหลักครับที่ว่าทำไมเวลาเราเปลี่ยน C แล้ว อาการ หมุนค่อยไม่มีแรงถึงไม่สามารถที่จะทำงานได้ก็เกิดจาก ขดสตาร์ทนี่เสียนี่เอง ทีนี้เราจะมาวัด มอเตอร์ตัวนี้ครับซึ่งเป็น16นิ้วเราจะมาวัดไว้ว่า ตัวนี้ไม่เสียนะครับ เราจะมาวัดไว้เพื่อที่จะทราบว่า ขด run เนี่ย มันมีความต้านทานอยู่กี่โอห์ม โช้คชุดที่1ชุดที่2นี่มีความต้านทานอยู่กี่โอห์มและชุดสตาร์ทเนี่ยมีความต้านทานอยู่ที่กี่โอห์มเผื่อว่าหากเรา ไปเจอปัญหากรณีที่พัดลม เสียมาเราจะได้ทำการวัดได้ว่าพัดลมนี้เสียไม่เสียหรือว่ามอเตอร์นี้ยังพร้อมที่จะใช้งานได้หรือเปล่า เราก็สามารถที่จะเอาหลักการตรงนี้ไปวัดได้ชุดสตาร์ทนะท่านผู้ชม ซึ่งตัวนี้พัดลมรุ่นใหม่ๆนี้ก็ส่วนมากก็จะขาดชุดนี้มากที่สุด ก็คือชุดที่พัดลมไม่มีแรงนี่เอง เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดว่า ชุด run หรือชุดหลัก ชุด speed 1 speed 2เนี่ย มันมีความต้านทานอยู่เท่าไหร่เพื่อที่เราจะเก็บไว้เป็น ข้อมูลเราในการซ่อมพัดลมโอกาสครั้งต่อไป แต่เราจะทำการวัดเลยครับว่า แต่ละชุดมีความต้านทานอยู่เท่าไหร่ ตัวนี้เป็นตัวไม่เสียนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ซื้อมาใหม่ คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ พัดลมทุกตัวก็จะบอกตำแหน่ง บอกสายมาเป็นที่เรียบร้อย เป็นขดลวดพัดลมครับความหนา 25 มิลขนาด 16 นิ้วรู 44 หมายความว่าอย่างไร หนา 25 นะครับ ก็จะดูจากตรง ความหนาของแม่เหล็กเองของความหนาของเหล็กนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อมีกระแสไฟฟ้าที่เป็นระบบ AC ครับวิ่งผ่าน ก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กตัวนี้ก็จะเป็น แม่เหล็กขึ้นมา เพื่อที่จะไปดัน ทุ่นให้หมุนได้ เมื่อกี้เขาบอกว่าความหนาอยู่ที่ 25 มิล25 มิลยังไงเราดูครับ 10 20 แล้วก็5ขีดก็คือ25จากขอบเนี้ยท่านผู้ชม ส่วนขนาดเมื่อกี้ที่บอกว่า รู46 46ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางจากข้างในนี่เองท่านผู้ชมเนี่ย ที่ขอบเหล็กเนี่ยกับฝั่งเนี้ย เส้นผ่าศูนย์กลาง46มิล เวลาเราไปซื้อมานะท่านผู้ชมตัวเนี้ย หากเราทำการไปเปลี่ยนซื้อ เราจะลืมนะ รูสำคัญมากที่สุด เพราะว่าถ้าหากว่ารูเล็กเกินไปทุ่นของเราก็จะใส่ไม่ได้เราก็ซื้อมาเสียของเปล่า ส่วนรูนี้วิธีวัดก็อาจจะใช้ ไม้บรรทัดของเราวัดได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่แน่นอนเท่าไหร่เพราะว่ามันการให้ตัวในการวัดมันไม่ค่อยมี จะยากนิดนึง แต่จะให้ดีนะท่านผู้ชมก็ต้องใช้เวอร์เนียร์ ตอนนี้เวอร์เนียร์แบบพลาสติกก็มีขายนะท่านผู้ชมราคาก็ไม่แพง หลักแค่เพียงหลักสิบ เราดูครับว่าตัวนี้ อยู่ที่เท่าไหร่ โอเค 1 2 3 4 4ดูตรงตำแหน่งเลข0นะท่านผู้ชม1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด5ขีด6ขีด46มิล ตัวนี้ก็จะบอกว่าสายสีขาวคือสายไฟก็หมายถึงสาย AC ตัวนี้นี่เอง คือสายตัวนี้เป็นสายเมนหลักนั่นเอง ส่วนสายตัวนี้ก็จะต้องต่อขึ้นไปหา C เส้นหนึ่ง ส่วนสายสีเทาก็เป็นเบอร์1ก็คือตำแหน่งตัวนี้ สายสีเทาเบอร์1เพราะว่าความต้านทานตัวนี้ มันจะต้องมากกว่าไม่งั้นความเร็วมันจะลดไม่ได้ สายสีแดงเบอร์2ก็คือตำแหน่งตัวนี้ ก็จะผ่านโช้คหรือว่าผ่าน speed แค่ตัวเดียว ส่วนสายสีเหลืองเบอร์3ก็คือตัวนี้ไม่ผ่านโช้คทั้ง2ตัวความเร็วก็จะสูงสุดเห็นไหมครับท่านผู้ชม วิธีการก็จะไม่ยาก นี้เราจะมาวัดชุดนี้ก่อนว่าชุดหลังเนี่ยมีความทานอยู่เท่าไหร่ เขาบอกว่าสายสีขาวคือสายไฟนะท่านผู้ชม แล้วก็ที่เบอร์3เห็นไหมครับ นี่สีขาว สีขาว ส่วนสายเบอร์3สีเหลืองเหลืองครับ สีแดงเบอร์2นี่สีแดง แล้วก็ สีเทาเบอร์1เส้นนี้สีเทา แล้วก็สีน้ำเงิน หรือสีเขียวเท่ากับคอนเดนเซอร์ หรือเส้นที่ต่อฟิวส์นี่เอง สีเขียวคือหมายถึงเส้นนี้นะครับท่านผู้ชมสีเขียวหรือสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีน้ำเงินกันเพราะของที่ให้มาตัวเนี้ย สีเขียวไม่มีครับจะเป็นสีน้ำเงินแทน ตัวก็เป็นน้ำเงิน โอเค เดี๋ยวเราจะมาวัดดูครับว่า ชุดรันหรือชุดตำแหน่งเบอร์3เนี่ยมันมีความต้านทานอยู่เท่าไหร่ เราจะใช้มิเตอร์ แบบดิจิตอลและแบบเข็มนะครับท่านผู้ชมให้ดูทั้งสองแบบ ตอนนี้จะใช้แบบดิจิตอลกันแล้วกัน โดยตั้งไว้ที่วัดโอห์ม วัดโอห์ม สายสีขาวนะครับกับสีเหลือง ตัวนี้มันจะมีปากคีบ ปกติ มิเตอร์ราคาถูกนะตอนนี้ไม่ได้อยู่นี่ละ ไปอยู่ที่ทำงานแทน เพราะว่าเครื่องนั้นออกงานบ่อย หากว่าเสียหายขึ้นมาก็ไม่เสียดายครับท่านผู้ชมเพราะราคาไม่กี่ตังค์ แต่ตัวนี้ไว้สำหรับ เกี่ยวกับ วัดกระแสครับ สีขาว จับที่สีขาวครับ แล้วก็สีเหลือง การวัดครับย้ายสายตำแหน่งพวกนี้ต่อถึงกัน โอเค เราก็จะมาดูค่า อยู่ที่274ประมาณนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามิเตอร์แต่ละเครื่องหรือว่า ขดลวดแต่ละเส้นแต่ละ ขนาดก็จะไม่เท่ากัน เราจะวัดไว้ว่าตอนนี้ณเวลาเนี้ย เป็นขนาด16นิ้ว ความต้านทานของขดรันนะท่านผู้ชมก็จะอยู่ที่274 274แล้วกัน274โอห์ม ทีนี้ เราจะวัด โชค หรือว่า speed ที่2ต่อ โดยจับสีเหลืองไว้นะท่านผู้ชมถ้าจะหากจะวัดชุดนี้ เพราะถ้าหากว่าเราจับสีขาวไว้เรามาวัด ที่สีแดงเลย เราจะเป็นวัด2ขดนะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เราอยากทราบว่าขดนี้ มีความต้านทานอยู่เท่าไหร่แล้วก็ ใช้สายเส้นหนึ่งจับสีเหลืองไว้ครับตรงนี้จับสีเหลืองไว้ก็ได้ พยายามสีขาวออกนะไปจับที่สีแดงแทน ที่สีแดง ความต้านทานก็จะอยู่ที่58 58แล้วกัน58 58 โอห์ม แล้วต่อมาเราก็จะวัด speed ที่ 1หรือว่าโช้คชุดที่2เนี่ย เราก็จับที่สายสีแดงไว้ เหมือนเดิมครับเพราะว่าทางเราจับ ตำแหน่งสายนี้ไว้ก็จะกลายเป็นวัด2ชุด ตอนนี้เราจับสายสีแดงแล้ว1เส้น อีกเส้นหนึ่งก็ย้ายมาจับที่สีเทา เพื่อที่จะวัดชุดนี้ ตอนนี้ความต้านทานก็อยู่ที่40 40แล้วกัน40 โอห์ม ทีนี้ วัดชุดสตาร์ท ก็จับสีเทาไว้เหมือนเดิม ย้ายสีแดงออก เพื่อที่จะไปจับที่สีน้ำเงิน เพราะว่าเราจะวัดชุดสตาร์ทหรือว่าขดสตาร์ทนั่นเอง ตอนนี้ ความต้านทานก็อยู่ที่311 โอห์ม ชุดสตาร์ท311 โอห์ม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ ค่าคร่าวๆ เพราะว่า ขดลวด แต่ละขนาดความต้านทานก็จะ ไม่เท่ากันแต่ให้เรา ทราบไปอย่างนี้คือท่านผู้ชม ขดรันค่าจะอยู่ประมาณนี้ ขดโช้ค ที่2โช้คที่1ก็อยู่ประมาณนี้ชุดสตาร์ทก็จะอยู่ประมาณนี้ หากเผื่อว่าเราวัดแล้ว มันไม่ใกล้เคียงกรณีอย่างที่ว่า ชุดสตาร์ทชุดรันนะครับท่านผู้ชม274เงี้ยเราไปวัดได้ที่58เงี้ยหรือว่าวัดได้ที่100อย่างเงี้ย มันก็จะผิดปกติละเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์อาการเสีย อาจจะช็อตรอบหรือ อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ และตัวเนี้ย อาการที่ว่า C มัน ไม่ทำงานคือเราเปลี่ยน C แล้วมันยังเหมือนเดิมเกิดจาก ชุดสตาร์ทเนี่ย สตาร์ทมีตัวไหนบ้างครับมีตัวสีเทาเราจับสีเทานะครับท่านผู้ชม แล้วก็สีน้ำเงิน ในกรณีอย่างเงี้ย หากว่า ชุดสตาร์ทมันขาดท่านผู้ชม เราการวัดปุ๊บ ตัวเนี้ยมันจะต้องไม่ขึ้น ถ้าหากว่าขึ้นนี่ก็ไม่ขาด ก็คงเป็นที่ตัวนี้ ค่า C แห้ง เราก็ทำการเปลี่ยนตัวนี้ได้เลย แต่หากว่าก่อนที่เราจะไปซื้อ C มาเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชม เราก็วัดก่อนหากว่ามีเครื่องมือก็เราก็วัดก่อน ถ้าหากว่าวัดปุ๊บ แล้วมันไม่ขึ้นเราก็ไม่ต้องไปซื้อ C มาเปลี่ยนครับเพราะไปเปลี่ยนยังไงมันก็ไม่หายเพราะชุดเนี้ยมันขาดไปแล้ว กรณีก็จะเป็นประมาณนี้ คราวนี้เราก็จะมาวัด ขดลวดพัดลมด้วยมิเตอร์แบบเข็มบ้าง คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับว่า ขดรันเนี่ย โอห์มจะอยู่ที่274โอห์มหรือว่าเป็นหลักร้อย นี่ก็ประมาณหลักร้อย แล้วก็ตั้งมิเตอร์ไปที่ คูณ10เลยครับท่านผู้ชม มิเตอร์ไม่เข็มก็จะ แล้วก็จัดการ zero โอห์มให้เรียบร้อย โอเค zero โอห์มเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เราวัดได้เท่าไหร่เราก็จะมาคูณ10เหมือนกันนะท่านผู้ชม อันดับแรกก็จับสายสีขาวไว้ ตัวช่วยอีกแล้ว สายสีขาวเพราะว่าเรามือจับพร้อมกันสองข้างไม่ได้ท่านผู้ชม เราก็จะเป็นความต้านทานเหมือนกัน สายสีขาวแล้วก็มาที่สายสีเหลืองเลย สายเหลืองเราแตะได้ ความต้านทานก็จะขึ้นอยู่ที่28ครับ28คูณด้วยอะไรครับท่านผู้ชม คูณด้วย10ก็จะเป็น280ถือค่าถือว่าใกล้เคียงท่านผู้ชม280โอห์ม เราก็จะวัดอย่างนี้ไปเรื่อย2จับสีเหลือง เหมือนเดิม สีเหลืองแล้วก็มาจับสีแดงเพื่อที่จะวัดขดโชค สปีดที่2สีแดง ก็จะขึ้นอยู่ที่ 6ครับท่านผู้ชม6คูณด้วย10ก็เท่ากับ60ของเดิมได้ แบบดิจิตอลนะครับได้58ตัวนี้ได้60ก็จะไปประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเราก็จะวัดแบบนี้ไปเรื่อย ซึ่งค่าก็จะใกล้เคียงกัน เพื่อที่ว่า หากท่านผู้ชมมีแบบดิจิตอลนะครับหรือว่าแบบเข็มก็สามารถที่จะวัดแบบนี้ได้ ก็ไม่มี ปัญหาอะไรครับไม่ว่าจะเป็นแบบเข็มหรือว่าแบบ เป็นดิจิตอล หลักการวัดก็จะแบบเดียวกัน ซึ่งการวัดของจริงนะครับท่านผู้ชม ตำแหน่งนี้ก็จะเป็น สวิตช์ที่3เราก็สามารถที่จะไปจิ้ม ตรงฝั่งที่เป็นสายสวิตช์ที่3ที่2ที่1ได้แล้วก็วัดตามตำแหน่งต่างๆอย่างเงี้ย เราก็จะทราบว่าแต่ละชุดแต่ละขดมีการขาดไหม มีการช็อตรอบไหมทางของช็อตรอบก็จะไม่ได้ค่าตามนี้ นอกเหนือจากการที่ แกนฝืดแกนติดหรืออะไรแล้วแต่ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะ มาวิเคราะห์ ถึงสาเหตุที่แท้จริงว่า มอเตอร์ของเราตัวนี้หรือว่าขดลวดของเราตัวนี้มันพร้อมที่จะใช้งานได้อยู่หรือเปล่า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม